รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หิ่งห้อย หิ่งห้อย หิ่งห้อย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 
บ่นอะไร
ปลา ฉันหิว หิ่งห้อยบ้าแล้ว
ไม่ได้เป็นอะไรแน่นะ
ไม่
นี่แกยังไม่รู้จักหิ่งห้อยอีกเหรอ
เอามานี่นะ
ตัวเท่าควายแล้วยังไม่รู้จักเหรอว่าหิ่งห้อยเป็นยังไง
รู้จักสิ
หิ่งห้อยมีลักษณะเป็นยังไง
ขายาวๆเอาขาเกาะบนหินแล้วห้อยหัวลงมาในถ้ำ
แล้วมันกินอะไรเป็นอาหารเหรอ
แตงโม
แตงโม แล้วเวลามันนอนมันนอนที่ไหน
ฉัน มันก็นอนบนเตียงสิจะโง่ไปทำไม
จะโง่อะไรล่ะมันไม่ได้นอนบนเตียงศพแล้วที่โดนเขาล้อ
แล้วพี่รู้หรือว่าหิ่งห้อยคืออะไร
พี่รู้แน่นอนพี่เคยเลี้ยงมันด้วย
มันเป็นยังไง
มันอยู่ในบ่อปลา
เหรอ อีงั่งกว่าโง่ มันไม่ได้อยู่ในบ่อปลา
อ้าวไม่ได้อยู่ในบ่อปลาเหรอ
โอ้ยพี่เลี้ยงตัวอะไรในบ่อปลา
อ้าวมันไม่ได้เป็นตัวสีเขียวๆอะไรอย่างนี้เหรอ
โอ้ยน้ำตาของนกยูง
อ้าวเหรอ
ฉันไม่ยอมโดนด่าอย่างนี้ทุกวันหรอก
เอาอย่างนี้ไหมยังไงเราไปดูหิ่งห้อยกัน
จะไปดูที่ไหน
ไม่รู้ไปดูกันก่อน ฉันรู้ละที่นี่เขาบอกมีหิ่งห้อยแต่ที่นั่นมันก็มีน้ำด้วย หิ่งห้อยมันต้องอยู่ในน้ำสิ
ฉันไม่รู้หรอก
มันไปดูกันไหมล่ะมันมีเรือมีน้ำแต่มันก็มีต้นไม้
ปากกงกลางเหรอไปมาแล้วไม่มี
เอาอย่างนี้แล้วเราไปดูกันเลยไปกันไหม
ไป
ไปกันปะ
ไปไป
ไป หายไปได้อีกแล้วเนี่ยจำไม่ได้ว่าปลาซุงเม
เอ้ย
อะ
พี่ชาย
อยู่ตรงนั้นได้ยังไง
ฉันหาหิ่งห้อยเผื่อมันว่ายน้ำอยู่อ่ะ
นี่ เขาเขียนว่าห้ามเดินลัดสนามเข้าไปได้ยังไง
ฉันวิ่งเข้ามาฉันไม่ได้เดิน
อ๋อเหรอดีแล้วไม่ผิด ไหนฉันช่วย
โอเคเย้ออกได้แล้ววู้
จะออกไม่ได้ทำยังไงดีนะ
โอ๊ ยเอามา
<laughs>
แล้วฉันน่ะฉันเดินออกเองดีกว่า โอ๊ยเราจะหาหิ่งห้อยได้ยังไงฉันไม่ไหวแล้วนะ
อันนี้คือหิ่งห้อยไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอแล้วอย่างนี้เราจะเจอหิ่งห้อยได้ยังไงล่ะ
เฮ้ยฉันเจอหิ่งห้อยแล้ว
ไหนดูบ้างสิ
หายไปแล้ว
ไม่มีเลยทำไมไม่จับไปเล่า
ก็ฉันใช้มือบังอยู่อะ
โอ้ยไม่ได้เรื่องเลย
หิ่งห้อย
หิ่งห้อยอยู่ที่ไหน
หิ่งห้อ ย
หิ่งห้อ
หิ
ย่
ง
อุ้ย
ห้อย
มันฉันได้ยินเสียงนะเราเรียกมันอีกเราเรียกมันอีก
หิ่งห้อ
ห้อ
ย
ย อุ้ย
น้องทำอะไรกันคะเนี่ย
เรามาหาหิ่งห้อยค่ะ
ที่นี่มีหิ่งห้อยไหมครับ
มีค่ะ แต่กลางวันอย่างนี้เนี่ยคะมีหิ่งห้อย
กลางวันมีเราค้นข้อมูลมาแล้วกลางวันมีหิ่งห้อย
ใช่
มีเหรอคะ
ค่ะ
มีครับ
เดี๋ยวไปกับพี่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวพี่พาไปดูหิ่งห้อย
พี่รู้จักหิ่งห้อยเหรอครับ
รู้จักค่ะ
นั้นเราไปกันเลยดีไหมครับ
ได้ค่ะ ตามพี่มา
พี่ไม่มีแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่เขาจะเป็นหิ่งห้อยล่ะ ดูตัวเล็กๆแบบนั้นนะ
คนนี้เหรอ มันต้องจับ
จับมัน
จับ เราจะจับดีๆนะ
โอ้ยพี่ทางมาดูลำบากเนาะดูสิต้องลงบันไดด้วยอ่ะ
ทางนี้ค่ะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อะไรอ๋อ
ให้มันลงไปเถอะ มีใครอยู่ไหมคะ อันนี้บ้านคนใช่ไหม
<laughs> มันคน
ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว
อันนี้เหรอคะ
พี่เขาบอก ขึ้นไปก่อนนะครับ
ค่ะ
อ๋อ ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว ถึงสักที
นี่คือเป็นเจ้าของกิจการเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ จะเป็นร้านของโครงการค่ะ
ใครชื่อโครงการนะครับที่นี่
อ๋อ
อันนี้โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ เอามาเหนื่อยๆสั่งน้ำอะไรดีเอ่ย
มีสปาเกตตี้คาโบนาร่าไหมครับ
น้ำค่ะ น้ำค่ะ
ขอรับเป็นคาราเมลแมคคิอาโต้ราดวิปครีม banana choc แล้วก็มีวิปครีมอีกชั้นไหมอะ
อย่างนั้นขอน้ำม่วงชื่นชลา3ค่ะ
เอา
ถามทำไม
พี่ ถามทำไม เมื่อกี้พี่พูดว่าน้ำอะไรนะครับ
ม่วงชื่นชันชลาค่ะ
ชันชาลาคืออะไรอะคะ
เรากินเลย
ชันชลาคือสถานที่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อถ้าไปอยู่ที่หัวลำโพงก็จะเป็นม่วงชื่น
ม่วงละ
ม่วงชื่นหัวลำโพง
หัวลำโพง
ลำโพงถ้าเราไปอยู่สุวรรณภูมิก็ม่วงชื่นสุวรรณภูมิ
ม่วงชื่นหัวลำโพง สุวรรณภูมิ
อันนี้จะเป็นอัญชันตะไคร้มะนาวค่ะ
บายหน่อย ผสมกัน
ผสมรวมกันใช่ค่ะเราลองทานดูนะคะ
แล้ว อ่ะลองทานดู
ค่ะ
เปรี้ยวมาก
เดี๋ยวค่อยกินน้ำมันเหมือนน้ำมะนาวอ่ะ
ใช่ค่ะ
มีความเป็นตะไคร้มีความเป็นตะไคร้
อันนี้รวมกันนะคะ ก็จะเป็นสีอัญชัน รสชาติมะนาวแล้วก็กลิ่นตะไคร้
อันนี้ถ้าโดนเสื้อซักออกไหมอะคะ
ซักออกค่ะ
<laughs> อย่าเพิ่งโดนสิ
ลองโดนเสื้อเลย
พี่อันนี้ถือว่าเป็นเหมือนแบบ signature ประจำของถ้าเรามาที่นี่ก็กินอันนี้เลยอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมมันถึงใช้ชื่อว่าม่วงชื่นนะคะ
อันนี้เป็นชื่อพระราชทานค่ะจากสมเด็จพระเทพอันนี้จะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อช่วยให้ความจำดีสายตาดีค่ะ
อยากรู้ว่าแบบพอเรามาถึงที่เนี่ย
อืม
คือมันมีอะไรบ้างที่แบบว่าให้เราแบบดูน่าสนใจอะไรอย่างงี้มันมีบ้างไหมครับ
อ๋อมีค่ะเดี๋ยวเรามีสวนเดี๋ยวเราไปเที่ยวชมสวนกันพอชมสวนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปชมงานศิลปะฟังเพลงต่างๆแล้วก็ค่อยไปชมหิ่งห้อยกัน
ฟังเพลงนี้บริทนีย์ สเปียร์มาไหมครับ เราไปดูหิ่งห้อยที่ไหนนะ
ไปดูสวนคือสวนอะไรคะ
เป็นสวนสาธิตเกษตรค่ะ ในนั้นก็จะมีสวนมะพร้าวสวนส้มโอสวนลิ้นจี่แต่เราก็มีเตาเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวด้วย
เราจะได้กินไหมคะ
ได้กินแน่นอน
ไปค่ะ
แล้ว
ค่ะ
ทางไหนคะ
<laughs> ทำไมเร็วอย่างนี้
ทางด้านนี้ค่ะเดินตรงไปค่ะ
เอวเอว
อันนี้เป็นชานชาลาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ชานชาลาค่ะ
นี่ไงรถไฟมา
รถไฟจะออกแล้ว
เดี๋ยวเราไปกับรถไฟใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปสวน
เราไม่เดินนะ
โหอีก5 นาทีเองค่ะ
อะไรไม่มีรถไฟเหรอพี่บอกมีรถไฟ
ไม่มีค่ะ
อ๋อ
ไม่ลงทุนเลยทำไมไม่สร้าง
พี่ช่วยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องโครงการที่นี่ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะที่นี่โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์นะคะ
ค่ะ
ครับ
มีคุณป้าประยงนาคาวรังนะคะถวายที่ดินทั้งหมด 21 ไร่
อืม
12 ตารางวาแล้วก็สิ่งปลูกสร้างอีก31 ห้องแถว
ทั้งหมดคุณป้าให้หมดเลย
ค่ะทั้งหมดเลยค่ะ ใช่ค่ะ
คุณป้าอยู่ไหนอะคะ
ค่ะคุณป้าอยู่บ้านหลังใหญ่ทางด้านโน้น
อ๋อคุณป้าก็ยังอยู่ตรงที่นี่
ใช่
โอ
คุณป้าใจปั้ม้มาก
ค่ะ
โอ้ให้เป็นลูกคุณป้า
<laughs> เดี๋ยวก่อน
เดีย
เคดีงามเลย
อันนี้เราเข้ามาแล้วสวนสาธิตเกษตรชัยพัฒนานะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสวนยกล่องแบบดั้งเดิมนะคะ
อกร่อง
ยกล่องค่ะ
<laughs> ไม่ใช่มะม่วง
เกษตรดั้งเดิมของเราเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
ครับ
พืชเศรษฐกิจหลักๆก็คือ
อืม
มะพร้าวส้มโอแล้วก็ลิ้นจี่ตอน
ค่ะ
อืม
นี้มีแต่พันธุ์ดูใบนะคะเพราะลูกไม่มีละดูแต่
ค่ะ
อืม
ใบ
<laughs> นี่นั่งดูอยู่
แต่ว่าของเราเนี่ยก็มีกิจกรรมต่างๆก็มีเตาเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวเดี๋ยวจะไปเป็นผู้หญิงขายความหวานหวานไหมคะเนี่ย
อ๋อ หวาน
หวานเหม็นด้วย
อะไรหวานคะ ค่ะ
มะพร้าวที่นี่ปีนได้ไหมคะ
ปีนได้ค่ะถ้าปีนไหวนะคะ
พี่เบปีนหน่อย
ปีน ขออนุญาตนะคะหนูจะลองดูว่า
โชคดีพูดก่อน
มะพร้าวของเราเนี่ยค่ะใช้คนปีนจริงๆนะคะ
อ๋อ
1 2 3เร็ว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 
เร็ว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 มันไม่ได้ปีนขึ้นบนเหรอ
ให้โอกาสแก้ตัวอีกรอบ1 2 3เร็ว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 
โอ้ยถ้าได้
ทำไม่ได้ ปวดหลัง
ลงมาเถอะลงมาเถอะ
เริ่มว่าปวดหลัง
ค่ะถัดไปอีกหน่อยก็จะเป็นส้มโอก็เราก็จะปลูกพืชแซมนะคะก็ที่
ไอพี่มา
ค่ะ
เราทานน้ำกันไปเมื่อกี้เนี้ย
ปลูกน้ำผึ้ง
ปลูกอัญชันปลูกตะไคร้มะน
น้ำแข็ง
ไม่ต้องปลูกแสดงว่าที่เรากินเมื่อกี้คือเราก็ปลูกเองถูกไหมครับ
าว อย่าง ใช่ค่ะปลอดสารพิษแน่นอนค่ะไปเราไป ชมเตาเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวดีกว่า
ไปเราเอาเสือไปได้ไหมเขาก็ไม่มีที่นั่ง
ไปเชิญทางนี้เลยค่ะ
ไปพี่ครับยกอันนี้ไปได้ไหมครับ
ค่ะยกมาเลยค่ะ
ยกได้
ยกได้เนาะ เดี๋ยวไม่มีที่นั่งว่ะ
ยกไป
ที่นู่นมีเก้าอี้รู้ที่นู่นมีเก้าอี้
เอาไปเร็ว เอาไป
ไปกันปะ